อ่าสวัสดีครับวันนี้ มา ทำเทือกอีกแล้วครับ เก็บงานครับสามไร่ครับสามไร่นิดๆครับ อันเดียวครับ นาปราบไปเลยครับไปเป็นร่องไปร่องไปร่องไปร่องเลยครับ คันเดียวครับ ยันมาสิบสองแรงครับเดิมๆครับ เล็บ เอ็น ซี ครับ เอ็น ซี พัดครับเล็บห้าครับ ถอดล้ออีกครับ อันเดียวครับ โอเคครับเดี๋ยวทำเชือกเดี๋ยวถ่ายต่อครับตอนนี้ก็เป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ กว่าจะเสร็จได้ครับกว่าจะย่ำลงครับ ไม่โคกครับ โคกเยอะครับ เรียบร้อยครับชักล่องเสร็จเรียบร้อยครับ กำลังถอดล้อครับ ชักล่องครับ ช่างโลมเกาเลี้ยวครับ นี่ครับ สนใจติดต่อไปได้ครับ ช่างโลมครับ ไม่แพงครับ นี่ครับ ลงลงกึงโลมเก้า การช่างครับ อยู่เก้าเลี้ยวครับหรือเขาเรียกว่าช่างโลมเก้าเลี้ยวครับ นี่ครับกำลังถอดล้อครับ นี่ครับ ยันมาครับโกนก็ไม่มีครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวจัดครับต้องจัด โอ้ไอโอเคครับแค่นี้ไอวิดีโอชุดนี้ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตาม และที่ดูครับ ฝากกดติดตามและกด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวถอดล้อต่อครับ สวัสดีครับ